หนูดาวคะ
ขอบคุณค่ะ ดาวกำลังอยากดื่มพอดีเลย
เห็นไหมครับว่าพี่เป็นคนรู้ใจหนูดาวมากที่สุด
ค่ะ
น้องสาวทุกข์ใจ พี่ชายก็ทุกข์ใจด้วย ต่อไปถ้าหนูดาวไม่อยากทำอะไรนอกจากนอนร้องไห้ ให้ไปนอนร้องไห้ที่บ้านพี่นะคะ
ไม่เอาหรอกค่ะ เกรงใจเจ้าของบ้าน กลัวจะต้องมาเช็ดน้ำตาที่มันท่วมเต็มบ้าน
พี่เข้าใจค่ะ คนเราเวลากลุ้มใจ ถ้าเราได้ระบายความทุกข์กับใคร มันก็อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้น กลุ้มอะไร ไม่กลุ้มเท่ากับเรื่องของความรัก ถ้าพี่เป็นหนูดาว พี่ก็คงเป็นแบบนี้แหละค่ะ พี่เลยไม่แปลกใจ ที่หนูดาวจะนอนร้องไห้
ถ้าดาวแต่ร้องไห้ พี่วัดก็ต้องคอยปลอบใจเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ทุกข์ร้อนไปกับดาว ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ ดาวก็คงอ่อนแอ ยึดพี่วัดเป็นที่พึ่ง เพราะมันง่ายดีอะ ถ้าเราจะเกาะเกี่ยวใครสักคนหนึ่ง แทนที่จะหัดลุกยืนได้ด้วยตัวเอง
ถ้าวันไหน ที่หนูดาวเข้มแข็งขึ้นมา หนูดาวมาหาพี่คนแรกนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่วัด
BugabooInter